สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตขั้นตอนการทำสมุนไพรพอกเข่าของเรานะคะ สมุนไพรพอกเข่าของเราก็จะประกอบไปด้วย ผงดองดึง ผงไพร การบูน แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ อัตราส่วนใช้เท่ากันในทุกๆตัวสมุนไพรนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาผสมตามมาดูกันเลยค่ะ นำสมุนไพรทั้งหมดมาผสมรวมกันนะคะ หลังจากนั้นนำแอลกอฮอล์มาผสมกับผงสมุนไพรให้เป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นนำสมุนไพรทั้งหมดที่เราผสมแล้วไปพอกบริเวณเข่าที่รู้สึกปวด ในการพอกจะพอกทิ้งไว้ 20 นาทีขึ้นไปนะคะ ท่าบริหารท่าที่ 1 ท่ากระดกข้อเท้าขึ้นลง นั่งให้หลังชิดพนักเก้าอี้ ค่อยๆยกขาข้างขวาขึ้น เหยียดเข่าให้ตรงจนขนานกับพื้น เกร็งกล้ามเนื้อขา และกระดกข้อเท้าขึ้น ค้างไว้ 10 วินาที แล้วค่อยๆลดขาขวาลงจนอยู่ในท่าเริ่มต้น และสลับมาบริหารขาข้างซ้าย โดยวิธีเดียวกับขาข้างขวา นับเป็น 1 ครั้ง ทำซ้ำ 1-3 ชุด ชุดละ 5 ครั้ง จบ 1 ชุด พัก 20 วินาที ท่าที่ 2 ท่างอเข่า ยืนตรงจับโต๊ะหรือเก้าอี้ ค่อยๆงอเข่าให้มากที่สุดจนเท้างอมาข้างหลัง ค้างไว้ 10 วินาที ค่อยๆลดเท้าลงแล้วทำซ้ำด้วยขาอีกข้างหนึ่ง บริหารข้างละ 10-15 ครั้ง ท่าที่ 3 ท่ายืดหัวเข่า ยืนตรง เท้าแยกขนานกันจับเก้าอี้หรือโต๊ะไว้ งอเข่าทั้งสองข้าง 45 องศาแล้วค้างไว้ 10 วินาที บริหาร 10-15 ครั้งเช้าเย็น ท่าที่ 4 ท่ายืดกล้ามเนื้อน่อง ยืนตรงหันหน้าเข้าหากำแพงแขนแนบลำตัวนำมือทั้งสองดันกำแพงจนแขนเหยียดตรง ก้าวขาข้างหนึ่งไปด้านหลังโดยเท้าและสันเท้าราบติดกับพื้นแล้วค้างไว้ 10 วินาที งอเข่าที่อยู่ด้านหลังให้เท้าและส้นเท้าราบกับพื้นแล้วค้างไว้ 10 วินาที แล้วทำซ้ำด้วยขาอีกข้างหนึ่ง บริหารข้างละ 10-15 ครั้งเช้าเย็น